สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับห้องเรียนครูมดอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูมดมาสอนวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ เราจะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เรื่องการดำเนินชีวิต ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนกับครูมดเลยค่ะ บทที่หนึ่งชีวิตที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมนะคะ การใช้ชีวิตในแต่ละช่วงเวลานะคะ อาจมีความแตกต่างกันไปค่ะนักเรียน สมัยปู่ย่าตายายของนักเรียน หรือว่าพ่อแม่ของนักเรียนนะคะ เป็นเด็กย่อมแตกต่างจากชีวิตของนักเรียนในตอนนี้นะคะ เช่น นักเรียนนะคะเล่นหุ่นยนต์ แต่ปู่ย่าตายายของนักเรียน อาจจะเล่นลูกหิน ลูกข่าง หรือว่าของเล่นที่มาจากธรรมชาตินะคะ เช่นม้าก้านกล้วย หรือว่าการละเล่นของไทยต่างๆนะคะ นักเรียนอาจนั่งรถไปโรงเรียนค่ะ แต่ปู่ย่าตายายอาจจะเดินไปโรงเรียนนั่งรถ ลากหรือว่านั่งเรือหรือว่าขึ้นรถรางนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ วันเวลาที่ผ่านไปค่ะ แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพการดำเนินชีวิตและสิ่งแวดล้อมค่ะ เช่น บ้านเรือนนะคะ เปลี่ยนจากบ้านไม้นะคะ ก็จะมาสร้างด้วยอิฐด้วยปูนนะคะ การเดินทางเปลี่ยนแปลงจากเกวียนมาเป็นรถยนต์ รถไฟหรือว่าเครื่องบินนั่นเองค่ะ การเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะทำให้คนเรานะคะ ต้องปรับตัวให้ทันต่อสิ่งใหม่ๆนะคะ และก็ยอมรับสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนไป แล้วก็เรียนรู้นะคะที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขเพิ่มมากขึ้นค่ะ ทีนี้นะคะ ครูจะพาเด็กๆนะคะ มาดูของในอดีตและก็ปัจจุบันกันค่ะ ในอดีตนะคะอ่า ของเล่นหรือว่าการเล่นนะคะ ในอดีตเด็กๆนะคะ เด็กในอดีตก็จะเล่นของเล่นที่ทำขึ้นเองหรือของเล่นตามธรรมชาตินะคะ ส่วนปัจจุบันทำไมคะ เด็กๆเล่นอะไรคะ หุ่นยนต์ รถบังคับ หรือว่าอาจจะเป็นของเล่นที่เสริมพัฒนาการของเด็กๆใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ ยานพาหนะหรือว่าการเดินทางนะคะ ในสมัยก่อนเวลาปู่ย่าตายายนะคะ เวลาจะไปไหนก็จะพายเรือไปใช่ไหมคะ แต่ในสมัยนี้ทำไมคะ โดยสารโดยอะไรคะ รถเมล์ หรือว่ารถไฟฟ้า หรือว่ารถยนต์ส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ ต่อมาอ่าเป็น อ่าที่อยู่อาศัยนะคะ ในสมัยก่อนนะคะ บ้านเรือนของ พวกคนไทยนะคะ ก็จะเป็น เรือนไทยหรือว่าเรือนที่ยกสูงนั่นเองค่ะ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยมี การน้ำท่วมนะคะ เกิดขึ้นบ่อยมากนะคะ ส่วนปัจจุบันทำไมคะ บ้านจะมี ความสวยงามนะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเยอะ หรือว่า บ้านไหนที่ต้องการความดูดีก็จะอาจสร้างให้ดูดีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมา ยานพาหนะนะคะ เวลาไปไหนมาไหนก็จะ ในอดีตก็จะ ใช้เกวียนนะคะ เกวียนโดยมีสัตว์ลากจูงก็เช่น ช้างม้าวัวควายใช่ไหมคะ มีสัตว์ลากจูงไปสถานที่ต่างๆ ส่วนในปัจจุบันทำไมคะ มีรถยนต์ที่เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลนะคะ ต่อมาค่ะ เด็กๆจำนิพาได้ไหมคะ นิพาคือเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่บ้านอยู่นครปฐมที่คือเอ่อที่ครูมดเคยเล่าให้เด็กๆฟังในคาบก่อนๆใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะนิพาก็จะมาเล่าเรื่องของตนเองต่อค่ะ ไปไปพร้อมฟังกันเลยค่ะ ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวนะคะ ตาเล่าให้ฟังว่านะคะ บ้านของตานะคะ เปิดเป็นร้านขายของค่ะเด็กๆได้แก่ของแห้งต่างๆนะคะ ที่ใช้เป็นอาหาร เมื่อก่อนนะคะ คนมาซื้อของในตลาดกันมากค่ะ สินค้าที่บ้านของคุณตาขายนะคะ จะขายดีค่ะ แต่ สองสาม ปีผ่านมานะคะ ลูกค้าเปลี่ยนไปซื้อสินค้าที่ห้างขายของขนาดใหญ่ที่เปิดใหม่ค่ะ ทำให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดขายสินค้าได้น้อยลงค่ะ ร้านของตานั้นนะคะ ก็ขายได้น้อยลงเช่นเดียวกันค่ะ แต่คุณตานะคะไม่ได้ฟุ่มเฟือยทำให้พออยู่ได้ค่ะ ตาเล่าให้นิพาฟังว่าเมื่อสมัยที่ตายังเป็นเด็กนะคะ ต่างกับเด็กสมัยนี้มากค่ะ ถนนหนทางยังมีน้อยและไม่ค่อยสะดวก เวลาเดินทางก็ต้องใช้เรือ รถราง รถลากนะคะ จักรยาน ส่วนรถยนต์นะคะ มีน้อยมากนะคะ สิ่งของเครื่องใช้ก็ต่างกันค่ะ ตาได้พานิพานะคะ ไปดูสิ่งของในบ้านค่ะ นิพาได้เห็นของแปลกๆหลายอย่างในบ้านของคุณตานะคะ คุณตาบอกว่านี่คือเตาถ่าน แต่เดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนมาใช้เตาแก๊สแล้ว ครูเชื่อว่าบ้านเด็กๆก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ เตาถ่าน และก็มีเตาแก๊สด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ นี่คือเตารีดถ่าน แต่เดี๋ยวนี้ใช้ไฟฟ้านะคะ เป็นเตารีดไฟฟ้าแทนแล้วนะคะ เห็นสีดำๆ เตารีดสีดำๆก็คือนำถ่านมาใส่ในเตารีดนั้นค่ะ แล้วก็รีดผ้านะคะ ส่วนเตารีดไฟฟ้าก็คือใช้ไฟฟ้านั่นเองค่ะ นี่คือตะกร้าใส่ของนะคะ เมื่อก่อนนะคะ คนใช้ตะกร้าที่ทำจากไม้ไผ่แล้วก็หวาย แต่เดี๋ยวนี้ใช้ถุงแทนแล้ว แต่ครูเชื่อว่าตะกร้าไม้ไผ่ทุกบ้านก็ยังจะใช้อยู่ใช่ไหมคะ บ้านครูก็ใช้ค่ะ ต่อมาลูก นี่เป็นตะเกียงน้ำมันก๊าซนะคะ เมื่อก่อนไม่มีไฟฟ้าใช้จึงใช้ตะเกียงจุด ไฟให้สว่างขึ้นนะคะ นี่เป็นตะเกียงน้ำมันก๊าซ ต่อมาค่ะ อากงบอกว่านะคะ ของเหล่านี้ไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่ามีสิ่งของใหม่ๆ ทันสมัยมากกว่าค่ะ สิ่งของบางอย่างเช่น เครื่องไมโครเวฟนะคะ ป้านำมาใช้และสอนให้อากงใช้ด้วยค่ะ อากงบอกว่า ใช้ของสมัยใหม่ไม่ค่อยคล่องนะคะ แต่ก็ต้องทำไมคะ ปรับตัวแล้วก็หัดใช้ค่ะ เพราะว่าของหลายอย่างนะคะ ใช้การได้สะดวกนะคะ กว่า ใช้ของเก่านะคะ เช่นการใช้เตาไมโครเวฟนะคะ เพื่อเพื่ออุ่นอาหารค่ะ ได้ง่ายกว่าการติดไฟในเตาถ่านอีกนะคะ ต่อมาลูก สอง สาเหตุและผลของการเปลี่ยนแปลงค่ะ นิพานะคะไปตลาดกับป้า นิพาเห็นผู้คนแล้วก็ร้านค้าขายของจำนวนมากค่ะ ส่วนที่สี่แยกนะคะก็มีรถติดยาวเหยียดเลยลูก ป้าบอกว่าตอนนี้นะคะจังหวัดของเรากลายเป็นเมืองใหญ่นะคะ มีคนอาศัยอยู่มากขึ้น มีรถยนต์ รถจักรยานยนต์จำนวนมากค่ะ ทำให้รถติดมากขึ้น นิพาจึงถามป้าว่าเมื่อก่อนจังหวัดของเราเป็นอย่างไรคะ คุณป้าจึงตอบว่าตอนป้ายังเป็นเด็กๆ จังหวัดของเราเป็นเมืองเล็กๆ มีคนไม่มาก ถนนเป็นดินลูกรังนะคะ มีรถเมล์เพียงคันเดียว นิพาจึงถามอีกว่าทำไมจังหวัดของเราจึงเจริญขึ้นและมีคนมากขึ้นคะคุณป้า อ่า การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุ เช่น หนึ่ง มีถนนตัดใหม่หลายสายนะคะ ทำให้เมืองขยายตัว สอง โรงงานจำนวนมากถูกสร้างขึ้นค่ะ ทำให้มีคนต่างถิ่นเนี่ยเข้ามาทำงานแล้วก็อาศัยมากยิ่งขึ้น สาม มีความก้าวหน้าทางด้านต่างๆนะคะ ทำให้มีการเปลี่ยนแปลง ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลง เช่นการติดต่อสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น เพราะมีทั้งรถยนต์ รถเมล์ และก็โทรศัพท์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมนะคะ ทำให้คนเราทำไมคะ ต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นลูก เช่น ตื่นเช้าขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงรถติดนะคะ ใช้รถยนต์เพื่อความสะดวกสบายในการเดินทาง ใช้โทรศัพท์มือถือเพื่ออะไรคะ เพื่อความรวดเร็วในการติดต่อสื่อสารนั่นเองนะคะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะลูก การเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองแล้วก็สภาพแวดล้อมนะคะ ทำให้ผู้คนทำไมคะ ต้องเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตนั่นเองค่ะ ในรูปนะคะ ก็จะเป็นรูป อดีตกับปัจจุบันใช่ไหมคะ ข้างบนเป็นอดีต ในอดีตก็จะมีอะไรคะ เวลาคนไปไหนก็จะปั่นจักรยานนะคะ แล้วก็มีสามล้อถีบนะคะ บ้านก็จะเป็นบ้านไม้ธรรมดาธรรมดาใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวปัจจุบันเดี๋ยวนี้ทำไมคะ มีรถยนต์มากมาย มีสถานที่อำนวยความสะดวกให้กับชีวิตของเรา เช่น ห้างสรรพสินค้า หรือว่าสถานที่ต่างๆนะคะ อ่า ช่วงครูมดมีคำถามลูก มีคำถามอยู่สามข้อนะคะ ให้เด็กๆทำลงในสมุดสังคมนะคะ ใช้เล่มเดียวกับประวัติศาสตร์ได้ค่ะ หนึ่ง ยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆในอดีตกับปัจจุบันมาสามข้อนะคะ สอง วาดภาพสิ่งของเครื่องใช้ในปัจจุบันที่นักเรียนนะคะ คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตประจำวันมากที่สุดมาสองชนิดลูก สาม นะคะ นักเรียนนะคะ คิดว่านักเรียนโตขึ้นเนี่ยจะมีสิ่งของใดบ้างนะคะ ที่พัฒนาได้ดีกว่าที่นักเรียนใช้อีกบ้างนะคะ ยกตัวอย่างมาหนึ่งชนิดนะคะ คำถามมีอยู่สามข้อ ภาระงานมีแค่สามข้อแค่นี้นะลูกนะ ครูอยากจะให้เด็กๆนะคะ พยายามตามงานให้ทัน หรือว่าให้เสร็จนะคะ เพื่อที่จะครูจะได้เช็คนะคะ เวลาทำงานแต่ละครั้งครูเช็คนะลูกนะ ไม่ใช่ว่าครูไม่เช็คนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ